สวัสดีค่ะพบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้นะคะเราก็กลับมาทบทวนก่อนสอบกลางภาคในภาคเรียนที่สองกันค่ะ อ่าเราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันอีกครั้งนะคะในเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ อ่าเรามาดูค่ะ เราจะมี วิธีการเลือกใช้เสื้อผ้ายังไงนะคะเช่น การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเช่นในช่วงอากาศร้อนต้องแต่งกายยังไงช่วงฝนตกต้องแต่งกายยังไงนะคะ อ่า แล้วก็ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสเช่นถ้าเราจะไป งานศพเราก็อะไรคะ แต่งกายด้วยชุดดำหรือเสื้อสีขาวก็ได้ค่ะนะ แล้วก็ต่อไปนะคะในเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะจะมีวิธีการซ่อมแซมยังไงที่ครูขวัญได้สอนเราไปในครั้งก่อนนะคะจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมยังไงบ้างเช่นมีเข็มมีด้ายมีกรรไกรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะในเรื่องของงานเกษตร มาดูกันค่ะ เรื่องงานเกษตรนะคะ การปลูกผักสวนครัวนะคะผักสวนครัวเป็นพืชที่ปลูกสำหรับอะไรคะใช้ในการบริโภคในชีวิตประจำวันภายในครัวเรือนเช่นใช้พื้นที่ปลูกไม่มากเช่นสาระแหน่โหระพากระเพรามะเขือแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของผักสวนครัวเช่นผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารเช่นมะเขือเทศ พริกฟักทองมะระนะคะแล้วก็ผักสวนครัวที่ใช้รากลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหารเช่นหอมหัวใหญ่แครอทเผือกมันแล้วก็ไชเท้านะคะ อ่าแล้วก็ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารเช่นสาระแหน่ผักบุ้งกะหล่ำปลีต่อไปผักสวนครัวที่ใช้เป็นใช้ดอกเป็นอาหารเช่นดอกกุยช่ายดอกขจรแบบนี้นะคะแล้วก็ผักสวนครัวที่ใช้ก้านใบเป็นอาหารเช่นบัวสายคูนต้นหอมแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะว่าเราจะมีหลักในการทำยังไงได้บ้างนะคะก็คือ ภาชนะที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวควรใช้ภาชนะที่นะที่มันชำรุดแล้วหรือแตกหักเล็กน้อยที่ไม่สามารถใช้งานคืนได้อีกแล้วนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อภาชนะมาปลูกผักและเลือกภาชนะที่มีขนาดไม่เล็กจนเกินไปและถ้าภาชนะไม่มีรูที่ก้นภาชนะให้เจาะรูที่ก้นภาชนะเพื่อไม่ให้อะไรคะน้ำขังแล้วก็ เราก็ดูวิธีการเตรียม พันธุ์พืชเราต้องเตรียมยังไงวิธีการปลูกการดูแลรักษาและก็การเก็บเกี่ยวนะคะจะมีวิธีการทำยังไงได้บ้าง ต่อไปค่ะมาดูวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวนะคะที่ปลูกในภาชนะนะคะก็จะมีดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายใช้สำหรับให้รากพืชยึดเกาะเพื่อจะการเจริญเติบโตง่ายๆนะคะต่อไปแกลบดินแกลบเผาหรือถ่านแกลบ ใช้อะไรคะใช้ผสมดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุยน้ำและอากาศผ่านได้สะดวกรากพืชชอนไชได้ง่ายแล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะใช้เพื่อเพิ่มธาตุอาหารพืชในดินแล้วก็ปูนขาวใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมกับการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะแล้วก็ ภาชนะที่ใช้ในการ ใส่ดินหรือปลูกผักสวนครัวเช่นกะละมังพลาสติกถังน้ำขันน้ำยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ปลอกซีเมนต์กาบมะพร้าวกระบะเปลือกไม้กระถางดินเผาต่างๆนะคะแล้วก็ การเตรียมช้อนปลูกก็คือใช้เพื่ออะไรคะขุดย้ายต้นกล้าขุดหลุมปลูกพืชตักดินตักปุ๋ยนะคะอ่าแล้วก็ซ่อมพรวนใช้พรวนดินให้ร่วนซุยนะคะแล้วก็บัวรดน้ำใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะนะคะบัวรดน้ำก็มีหลายขนาดนะคะ อ่าแล้วก็เราก็มาดู ตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะก็จะมีตัวอย่างมาให้เช่นการปลูกผักชีการปลูกผักสาระแหน่แบบนี้นะคะอันนี้ก็ไปดูนะคะขั้นตอนต่างๆว่าเขาจะมีวิธีการยังไงที่ครูขวัญได้เคยสอนไปนะคะกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะการดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะเราจะดูแลยังไงล่ะเช่น รดน้ำวันละสองครั้งเช้าและเย็น โดยรดแต่พอดีไม่แฉะเกินไปนะคะต่อไปการพรวนดินค่ะพรวนดินทุก สิบถึงสิบห้า วันเพื่อใช้ ดิน ให้ดินร่วนซุยโปร่งทำให้น้ำอากาศและปุ๋ยเข้าสู่ต้นพืชได้สะดวกพร้อมกับกำจัดวัชพืชไปด้วยนะคะแล้วก็การใส่ปุ๋ยควรใส่เดือนละสองครั้งเป็นการให้อาหารแก่พืชทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆนะคะแล้วก็ หมั่นดูแลนะคะป้องกันศัตรูพืชนะคะอ่าหรือหนอนต่างๆก็คือ ควรใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพรฉีดป้องกันรักษาทุก สามถึงห้า วันนะคะการใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพรเนี่ยจะช่วยให้เราปลอดภัยจากสารพิษ นะคะและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะที่ครูขวัญได้เคยสอนไปนะคะเรากลับไปดูนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเช่นเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หลังจากการเรียนเสร็จแล้วการทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เป็นการประหยัดรายจ่ายของครอบครัวแล้วก็สามารถนำผลผลิตที่ได้มาใช้ประกอบอาหารรับประทานในครอบครัวได้นะคะแล้วก็ ถ้าปลูกเป็นจำนวนมากเราก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่ออะไรคะเพื่อสร้างเป็นรายได้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ นักเรียนก็สามารถกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะก่อนสอบกลางภาคหนังสือเรียนหลักหนังสือเรียนการงานอาชีพนะคะอ่า นะคะครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ